คอลัมน์คนปลายซอย พูดแล้วทำกับตู่ทำต่อ การเมืองตอนนี้ฝุ่นตลบ ตะคุ่มตะคุ่มที่เห็นตลบในฝุ่นนั้นไม่ต่างปฏิบัติการ มาร์เก็ตการ์เด้น ตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 ฝ่ายประชาธิปไตยโดยวินสตัน เชอร์ชิลแห่งอังกฤษ กับแฟรงกลิน รูสเวสต์แห่งสหรัฐ ระดมสรรพกำลังผนึกเข้ายึดหัวสะพานข้ามแม่น้ำไรน์ทั้ง 9 แห่ง เพื่อบุกเข้าตีเยอรมัน แต่จบลงด้วยความล้มเหลว ศึกชิงความเป็นเจ้ายุทธสู่บัลลังก์นายกจากการเลือกตั้งเดือนพฤษภานี้ก็ประมาณนั้น จะต่างก็ตรงการบุกยึดเยอรมันของฝ่ายประชาธิปไตยในปฏิบัติการ มาร์เก็ตการ์เด้น เป็นการเข้ายึดสะพาน แต่แผนแลนด์สไลด์ในการบุกของฝ่ายประชาธิปไตยในคอก ที่หื่นกระหายจะยึดเก้าอี้นายกจากตูดลุงตู่อยู่ต่อนั้น เขาวิเคราะห์กันแล้ว การจะไปสู่จุดหมายนั้นได้ต้องตัดสะพานหนูโดดเดี่ยวลุงตู่ให้ได้ก่อน สะพานหนูก็พรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินชาญวีรกูลนั่นแหละ เพราะอย่างนี้นี่เองปฏิบัติการสมพ้องระหว่างการเมืองกับการประมูลแข่งทางธุรกิจ จึงนำไปสู่ปฏิบัติการถล่มพรรคภูมิใจไทยให้ยับ ผ่านเรื่องกัญชา เรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม ชนิดจงใจโจ่งแจ้ง ที่ว่าจงใจโจ่งแจ้ง เพราะเกิดขึ้นต่อเนื่องผิดธรรมชาติ ด้วยวาทกรรมรายวัน ซอเจตนาหักร้าง ทำลายมากกว่าการวิพากษ์และตรวจสอบโดยสุจริต เพื่ออะไร เพื่อสองต่อเข้าฮอตไง ตอนแรกในตลาดเลือกตั้งปีนี้ พรรคไหนจะแลนสไลด์ได้ พรรคนั้นต้องตีหนูที่เป็นกว้างขวางคอให้ตายคารูก่อน ต่อที่สอง การตีหนูให้ตาย นั่นเท่ากับตัดสะพานหนู ปิดโอกาสลุงตู่สู่นายกสมัยสาม แนวร่วมหลักของลุงตู่ก็คือนายอนุทินพรรคภูมิใจไทย เพราะเหตุนี้จึงไม่ต้องแปลกใจที่เห็นภูมิใจไทยถูกปฏิบัติการจองล้างจองผลาญชนิดต้องฆ่ามันแบบโจ่งแจ้ง ผมว่าอะไรที่เกินพอดีมันก็ไม่ดีทั้งนั้น อย่างกรณีนี้เฉพาะตัวผมแทนที่จะคล้อยตามคุณชูวิทย์ฮีโร่ของผม กลับเห็นใจนายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยมากขึ้น เพราะอะไรนะหรือ เพราะผมชอบอะไรที่มันแฟร์ๆผึ่งผายเปิดเผย ผิดถูกเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การทำชนิดจองล้างแบบจงใจ โดยไม่คำนึงถึงเหตุผลและความพอดี ผมว่ามันก้าวข้ามเส้นแบ่งการตรวจสอบแบบสุจริตใจ ไปสู่การทำลายกันทางการเมืองแบบซ่อนเร้นเจตนา กัญชานั่นน่ะจะพูดให้เห็นภาพโดยเปรียบกับข้าว ข้าวว่ามีประโยชน์ซึ่งถูกต้อง แต่ก็นั่นแหละ ถ้าบริโภคเกินพอดี บริโภคไม่เป็นมื้อเป็นคราว ข้าวก็เกิดโทษ นำสู่โรคได้หลายๆอย่าง เป็นอันตรายได้เหมือนกัน กัญชาก็เช่นนั้น ถ้าใช้เกินพอดี ใช้พร่ำเพรื่อ มันก็เกิดโทษ นำไปสู่อันตรายได้ ไม่มีอะไรในโลกมีคุณหรือโทษด้านเดียวหรอก บอนว่าคัน ถ้าทำเป็นก็เอาไปแกงกินได้ พิษงูทำให้คนตายได้ แต่พิษนั้นนำไปทำเซรุ่ม ก็ช่วยให้คนรอดตายจากงูพิษกัดได้ ฉะนั้นการพูดก็เหมือนการนำไปใช้ ขึ้นอยู่กับเจตนาว่านำไปใช้ทางเป็นคุณ หรือนำไปใช้ทางเป็นโทษ กัญชาไม่ใช่เพิ่งนำมาใช้ผิดใช้ถูกกันตอนนี้ ใช้กันมาตั้งแต่นายอนุทิน นายชูวิทย์ รวมทั้งผมยังไม่เกิด และตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยยังไม่มีในโลกการเมือง เพียงแต่ภูมิใจไทยแยกคุณและโทษพืชกัญชา แล้วผลักดันกัญชาด้านคุณ สู่การคิดค้นวิจัยพัฒนาทางอุตสาหกรรมยาและอาหาร พูดชัดๆ ภูมิใจไทยโดยนายอนุทิน ผู้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข หยิบด้านคุณกัญชาแยกออกจากด้านโทษ มาสร้างมูลค่าเพิ่ม ทางเป็นพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้ประเทศ โดยลงทุนแค่วิสัยทัศน์กับพูดแล้วทำเท่านั้น ก็สามารถพลิกกัญชาจากที่ไร้ค่าเป็นมากทั้งค่าและมูลค่า ฝ่ายที่เห็นภูมิใจไทยชักจะดีเกินหน้าเกินตาทางการเมือง ก็หยิบเฉพาะด้านโทษกัญชาขึ้นมาโพลธนาทางฉุดดึง มันก็เท่านั้น อย่างยาเคมี แพทย์สั่งตามโรงพยาบาลส่วนใหญ่ เป็นทางระงับอาการเป็นพักๆ ไม่ให้ได้รักษาโรคให้หาย กินนานไปเกิดสารสะสม โรคที่เป็นนอกจากไม่หายแล้ว ยังต้องตายจากยาเข้าไปทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันในร่างกาย จนตายไปหมดด้วย ยาไทยที่เรียกยาแผนโบราณ ให้ผลช้าต้องกินต่อเนื่อง มีผลทางรักษาโรคให้หาย ไม่ใช่ยาระงับ แต่นั่นแหละ บางโรคเมื่อกินสะสมนานไป ก็อันตรายต่อตับต่อไต ซึ่งต้องทำงานหนัก ซ้ำเสี่ยงต่อเชื้อรา สรุปแล้วไม่มีอะไรผิดอะไรถูกด้านเดียว มันขึ้นอยู่กับความพอดีและการเลือกใช้ที่เหมาะสมกับโรคและอาการของแต่ละคน อย่างผมนี่กัญชาเคยลองหนเดียวเข็ดจนตาย ปวดหัว7 วันไม่หาย แม้กัญชาสกัดลองแตะลิ้นก็หัวทิ่ม แต่กับเพื่อนๆบางคนใช้แล้วชีวิตสดใส กินได้นอนหลับ บางโรคหายด้วยซ้ำ แล้วลองย้อนไปดูคนเป็นมะเร็งไปทำคีโมสิ 99.99% ไม่หาย มีแต่ตายแน่กับตายช้าลงนิด เพราะฉะนั้นถ้าผมเจอนายอนุทินก็จะบอกว่าเรื่องกัญชาท่านทำในสิ่งที่ควรทำได้ดีแล้ว อย่าหวั่นไหวกับโลกธรรม8ประการ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทาและมีสุขก็ย่อมมีทุกข์ ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้ทำต่อ ท่านจงต่อยอดกัญชาสู่การวิจัยพัฒนาทางยาและอาหาร ไปให้ถึงที่สุด เพื่อประโยชน์รวมของประเทศชาติเถอะ การเตะตัดขาท่านตอนนี้เป็นธรรมดา อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าไหนมิตรแท้ไหนมิตรซ่อนมีด ส่วนที่ปลุกระดมให้คนเกลียดชังหวังโค่นล้มภูมิใจไทยที่เป็นตัวสกัดแลนด์สไลด์เขาก็ดี หวังทำลายภูมิใจไทยไม่ให้เป็นสะพานนำลุงตู่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสู่ทำเนียบรัฐบาลเป็นสมัยที่3ก็ดี ปฏิบัติการเห่าข้างกำแพงเหล่านี้ไม่มีความหมาย เพราะอะไรที่ผิดธรรมชาติและส่อในทางจงใจใส่ร้ายสังคมไทยเป็นสังคมใจเป็นธรรม เห็นใครถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายแล้วจะสงสารและให้กำลังใจเสมอ ส่วนเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มเหมือนกัน กับชาวบ้านอย่างเราๆข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรไม่มีใครบอกให้รู้ มีแต่เอาส่วนเข้าข้างตัวเองมาพูด เราคนฟังก็ไม่ต่างตาบอดคลำช้างตามเขาไป แล้วช้างทั้งตัวมันอยู่ที่ไหนล่ะ ที่ศาลปกครองครับ เรื่องรถไฟสายสีส้มฟ้องร้องเป็นคดีอยู่ในศาลรวม3คดี ตอนนี้ตัดสินไปแล้ว1คดียังเหลืออีก2คดี ฉะนั้นรอฟังศาลตัดสินอีก2คดีที่เหลือ ตอนนี้ใครพูดอะไรป่วยการฟัง แล้วเรื่องเขากระโดงอะไรนั่นล่ะ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตระกูลชิดชอบเขา มันครึ่งค่อนศตวรรษมาแล้วมั้ง เขาไม่เข้ามาเล่นการเมืองก็คงไม่มีการขุดคุ้ย ในเมื่อการเมืองมันมีเดิมพันจึงถูกขุดคุ้ย ผิดถูกก็ว่ากันไปผมไม่มีข้อมูลดุยๆเข้าไปผสมโรงเกะกะตีนเขาเปล่าๆกรณีนี้เหมือนเรื่องตระกูลรัตนพันธ์กับบริษัท SC Asset ของตระกูลชินวัตร ที่ต่างคนต่างฟ้องนั่นแหละ วิจารณ์เรื่องเปลือกได้แต่เรื่องเนื้อในไม่มีข้อมูลสองฝ่ายที่จะใช้วิจัยทางให้ความเห็นได้ สรุปก็คือคุณอนุทินน่วมหน่อยนะช่วงนี้ ท่านก็คล้ายนายกประยุทธ์แหละ อยู่ในตำแหน่งแชมป์จึงมีคนอยากชิงหวังกระชากเข็มขัดแชมป์ไปครองบ้าง แต่พูดแล้วทำของท่านกับทำแล้วทำอยู่ทำต่อของนายกมันเป็นการเมืองตระกูลธรรมเพื่อชาติประชาชนด้วยกัน ดังนั้นการวางระเบิดการเมืองใส่ภูมิใจไทยเพื่อตัดทางเชื่อมลุงตู่เปิดทางให้ฝ่ายประชาธิปไตยเคลื่อนพลเข้ายึดทำเนียบไทยคู่ฟ้านั้น มันก็ไม่ต่างปฏิบัติการมาร์เก็ตการ์เด้น ผลคือ ตายเปล่า คอลัมน์คนปลายซอย